น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ผู้ใดที่จะไปตำลาวข้ามฝั่งโขงก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกทุกท่านค่ะ ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งวันที่หนึ่งกุมภาที่จะถึงเนาะค่ะ บ่ว่าพี่น้องจะพึงปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมใจปรารถนาทุกประการค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่ได้เดินทางไปเฮ็ดมา ขอให้ไปซอยหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะ คนชื่อเจี๊ยบบ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากคำว่าอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญอีกครั้งค่ะพี่น้อง สาธุ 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 คนฮักก็มี คนซังก็หลาย เกิดเป็นมนุษย์ มันเป็นเรื่องปกติเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี บางท่านเนาะค่ะ ที่ทักเข้ามาหลังบ้าน เห็นคอมเมนต์ที่บ่ดีแล้วก็แคปมาให้ข้อย แล้วก็ให้กำลังใจข้อย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งค่ะพี่น้อง บ่มีหยังเฮ็ดคนชื่อเจี๊ยบได้เนาะค่ะ แม้แต่ผีข้อยยังบ่ย้าน นับประสาอิหยังคนเป็นโต คิดแค่นั้นพี่น้อง ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เป็นห่วง แล้วก็มีจิตเมตตาให้คนชื่อเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เคยทำบุญสร้างบารมีร่วมข้อยมา ก็ขอให้มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไป ปีหกเก้าเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยโชคลาภค่ะ ข้อยบ่มีโตเลขอิหยังใดๆให้เด้อค่ะพี่น้อง มีแต่บุญกุศลที่ได้เฮ็ดได้สร้างแต่ละมื้อแต่ละเว็นที่ได้มีโอกาสไปทำนั่นล่ะ ที่จะอนุโมทนาให้ ก็เป็นกำลังใจให้เบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้อง เกิดเป็นมนุษย์พี่น้อง มันก็มีทั้งทุกข์แล้วก็สุขปะปนกันไป มันคือรสชาติชีวิตของมนุษย์ ปัญหาทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตเฮามีไว้แก้ค่ะ ปัญหามีไว้แก้เนาะค่ะพี่น้อง จงสู้เนาะค่ะ สู้ให้สุดแขนสุดขา กว่าข้อยสิมีมื้อนี้ โอ้ยพี่น้อง สมัยแต่กี้บ่ เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย กินน้ำฮอยตีนงัวตีนควาย ข้อยนี่โคตรจนเลยเนาะค่ะพี่น้อง บางคนเห็นข้อยถืกเลขถืกเบอร์หลายๆ หรือว่าถืกเลขถืกเบอร์ตลอด โอ้ย มันก็มาจากบุญบารมีที่ข้อยเฮ็ดนี่แหละพี่น้อง ถ้าข้อยบ่มีบุญก็บ่ถืกดอก เว้าไปเดี๋ยวสิหาว่าคุยอีก ก็ให้ไปย้อนเบิ่งคลิปเก่าๆ ก็สิครบสามปีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง ที่เฮ็ดช่องมา บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ด อืม ประมาณนั้นล่ะ บ่มีเลขบ่มีเบอร์ให้ดอกพี่น้อง มีแต่คำอวยพรแล้วก็บุญกุศลนี่ล่ะ ที่จะอนุโมทนา น้อมอนุโมทนาให้เบิดสุผู้สุคน บุญค่ะ บุญบารมีเท่านั้นที่จะเฮ็ดให้เฮาถืกเลขถืกเบอร์ ข้อยเข้าใจอยู่ค่ะ ทุกคนที่ทำบุญล้วนแล้วแต่พึงปรารถนาที่จะมีโชคมีลาภ บางครั้งบางคราวเฮาก็อาจไปขอตัวเลขโชคลาภกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นก็อาจบ่ได้ให้เฮา เฮาบ่ถืกเลข เฮาก็อย่าเพิ่งไปโทษเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าพญานาคหรือใดๆ หรือดวงจิตดวงวิญญาณ ตามสถานที่ต่างๆเด้อพี่น้อง ให้มองกลับมาที่เฮา ให้พิจารณาเฮาก่อน ว่าเฮามีบุญ มีบารมีที่จะรับเอาในสิ่งที่เพิ่นให้บ่ โตเฮาคือโตกำหนดเนาะค่ะพี่น้อง เฮานี่ล่ะคือโตกำหนดที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาเปลี่ยน ถ้าเฮานอนอยู่เรือนซื่อๆ บ่ทำบุญสร้างบารมี มันก็บ่ถูกดอกค่ะเลข บางคนก็ว่าไปอิหยังกะดอกกะเดี้ย ไปทำบุญอิหยังกะดอกกะเดี้ย ไปวัดเนาะ ก็ข้อยยังมีกำลังมีแฮง ข้อยก็อยากเฮ็ดอยากสร้าง ตายไปข้อยก็เอาไปได้แต่บุญกับบาป ต่อให้ข้อยถูกหวยเก้าสิบล้าน ข้อยก็แบกไปนำบ่ได้ดอก มื้อใดที่ข้อยเบิดลมหายใจ บุญกุศลเท่านั้น ที่จะนำพา ที่จะนำพาให้ข้อยไปสู่ภพภูมิที่ดี ข้อยคิดแบบนั้น ผู้ใดอยากว่าจั่งใดข้อยบ่ได้สนใจดอกพี่น้อง อืม รวยค่ะ รวยโชคลาภอย่างเดียวค่ะพี่น้อง